High School DxD Story ที่2เปิดเรื่องขึ้นมาในด้านของอิเซเนี่ยก็ต้องกระวนกระวายครับเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยจะมาปลุกเขาเพราะว่าเห็นอิเซเนี่ยตื่นสายซะเหลือเกินในวันนี้เนี่ยหลังจากที่แม่ของอิเซเปิดประตูเข้ามาก็เห็นว่าอิเซเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งภาพเนี่ยมันก็เป็นตามปกเรื่องที่มึงเปิดเข้ามาดูนี่แหละเปิดดูเพราะปกคลิปก็ยอมรับซะเถิดไอ้พวกขี้แต่ว่าผมจะไม่เอาลงบนวิดีโอนี้เด็ดขาดพอแม่ของพระเอกได้เห็นแบบนั้นเนี่ยแม่พระเอกก็บอกว่ารีบแต่งตัว ไปโรงเรียนเข้าล่ะแล้วก็ปิดประตูไปครับและแม่ของพระเอกเนี่ยก็วิ่งไปบอกพ่อพระเอกครับแน่นอนว่าในด้านของพระเอกเนี่ยกูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนั่นแหละแต่เรื่องนั้นเนี่ยช่างมันก่อนแต่ว่าทำไมรุ่นพี่ริอัสถึงได้มาอยู่ในห้องของเราได้กันล่ะนึกให้ออกสิเฮ้ยประสบการณ์แรกจะจบลงด้วยแบบนี้อย่างนั้นเหรอช่วยนึกฉากสำคัญนั้นให้ออกสิเฮ้ยในด้านของริอัสเนี่ยก็ได้บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ยและในด้านของพระเอกเนี่ยก็บอกว่ามันเห็นแล้วนะน่านนมๆน่ะในด้านของริอัสก็บอกว่าอยากดูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะและในด้านของพระเอกเนี่ยก็ไหวเลยครับมันมีภาษาญี่ปุ่นแบบนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอจากนั้นเนี่ยริอัสก็ได้ถามพระเอกครับว่าที่ถูกแทงน่ะมันหายแล้วเหรอและในด้านของพระเอกเนี่ยก็แปลกใจครับว่าทำไมคนคนนี้เนี่ยถึงรู้ความฝันของเราได้ริอัสก็เลยบอกว่านั่นน่ะไม่ใช่ความฝันหรอกนะแต่มันคือความจริงต่างหากล่ะและสาเหตุที่เข้ามาอยู่ในห้องของพระเอกเนี่ยก็เพราะว่ามาแบ่งพลังมารให้กับพระเอกนั่นเองด้วยการกอดนั่นเองและริอัสเนี่ยยังบอกอีกว่าตัวเขาเนี่ยยัง virgin อยู่ไม่ต้องห่วงหรอกเว้ย High School DxD ตอนที่2ฉันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วเปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยในด้านของพระเอกเนี่ยก็กำลังเดินกับริอัสอยู่ครับและเด็กนักเรียนคนอื่นๆเนี่ยก็จ้องมองไปที่พวกเขาครับไอ้โรคจิตอย่างพระเอกเนี่ยนะเดินกับไอดอลอันดับหนึ่งของโรงเรียนเนอะในตอนที่ริอัสกับพระเอกจะแยกกันริอัสได้บอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปตามพระเอกทีหลังและพอริอัสเดินไปเพื่อนของพระเอกนั้นก็มาต่อยพระเอกทันทีครับและบอกว่าโทอิเซพวกเราไม่ใช่หมาหัวเน่าสาวเหมือนกันอย่างนั้นเหรอและในด้านของอิเซเนี่ยก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่าพวกนายได้เคยเห็นหนุ่มๆจากเต้าแล้วหรือยังล่ะซึ่งมันทำให้เพื่อนๆของอิเซเนี่ยติดบั๊กไปเลยครับเพื่อนๆของพระเอกนั่นแหละจากนั้นเนี่ยริอัสก็ได้เจอกับโซนาครับผมโซนาก็เลยบอกว่าคิดดีได้เหรอที่เอาเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะเข้ามาในตระกูลโดยอำนาจแบบนี้น่ะริอัสก็เลยบอกว่าแหมก็เหมือนกับได้น้องชายบ้องๆเข้ามาอีกคนนั่นแหละและในตอนที่พระเอกอยู่ในห้องก็มีคนมารับพระเอกจริงๆครับซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยก็คือสุดหล่อนั่นเองครับและสุดหล่อเนี่ยก็ได้พาพระเอกไปที่ห้องชมรมวิจัยเรื่องลึกลับครับพอพระเอกได้ไปถึงพระเอกก็ได้เจอกับหัวขาวเป็นคนแรกเลยครับตัวของเธอนั้นอยู่ปีหนึ่งชื่อโทโจโคเนโกะและในด้านของพระเอกเนี่ยก็ได้คิดว่าตัวเล็กสเปคหนุ่มเลยหน้าโลลี่ไร้เทียมทานไม่ใช่แค่ผู้ชายที่หลงไหลแต่เป็นมาสคอตที่สาวๆก็ยังกรี๊ดจากนั้นเนี่ยก็ได้มีผู้หญิงหัวดำคนหนึ่งครับเดินเข้ามาหาพระเอกและบอกว่าแหมแหมแหมเธอคือสมาชิกใหม่ของชมรมสินะโดยเธอนั้นเป็นรองหัวหน้าของชมรมนี้นั่นเองและมีชื่อว่าอาคิโนะจากนั้นประธานก็มาหาพระเอกครับและบอกว่ารอนานหรือเปล่าซึ่งประธานเนี่ยก็คือริอัสนั่นเองริอัสนั่นแหละและเธอเนี่ยก็ขอโทษพระเอกครับขอโทษทีนะเมื่อคืนเนี่ยพอดีว่าไปค้างบ้านของเธอทั้งคืนเลยฉันก็เลยไม่มีเวลาที่จะอาบน้ำนั่นเองจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้อธิบายครับว่าชมรมวิจัยเรื่องลึกลับเนี่ยมันเป็นแค่ฉากหน้าเท่านั้นครับพูดสั้นๆง่ายๆเลยนะพวกเราทุกคนนั้นคือปีศาจและในด้านของพระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่ามันสั้นๆง่ายๆเกินไปหรือเปล่าวะ และรีอัสเนี่ยยังเล่าต่ออีกว่าผู้ชายผมสีดำที่ไล่ตบพระเอกเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเทวดาตกสวรรค์นั่นเอง เป็นเทพที่รับใช้พระเจ้าแต่มีจิตใจที่ชั่วร้ายก็เลยโดนตบลงมาจากสวรรค์นั่นเอง พวกเขาจะคอยบงการมนุษย์และไล่ตบปีศาจนับตั้งแต่อดีตกาลจบจนปัจจุบัน พวกนั้นได้ร่ารานทั้งสวรรค์โลกมนุษย์รวมทั้งนรก นอกจากเทวดาตกสวรรค์แล้วยังมีเทพที่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้มาไล่ตบปีศาจนั่นก็หมายความว่าพวกเรานั้นจะต้องเจอศึกทั้ง3ด้านนั่นเอง จากนั้นเนี่ยรีอัสก็เลยบอกว่าอามาโนยูมะนายคงไม่ลืมเธอหรอกนะ ถึงกับไปเดทมาแล้วนี่ และดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจครับที่รีอัสเนี่ยพูดถึงแฟนเก่าของเขา ก็เลยขอตัวจะกลับบ้านก่อน แต่รีอัสเนี่ยก็เอารูปของพระเอกกับแฟนพระเอกในตอนที่เดทกันครับให้พระเอกดู และรีอัสนั้นได้บอกว่าตัวตนของเธอนั้นมีอยู่จริง เธอคือพวกเดียวกันกับชายที่มาไล่ฆ่านาย ใช่ เธอคือเทวดาตกสวรรค์นั่นเอง เมื่อเธอทำภารกิจเสร็จลุล่วงแล้ว เธอจะทำลายความทรงจำทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเธอ และเป้าหมายของเธอนั่นก็คือการฆ่าพระเอกนั่นเอง เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าเธอนั้นมีของอันตรายอยู่ภายในตัวหรือเปล่า เมื่อเช็คจนแน่ใจแล้ว นายก็จะถูกเธอฆ่าด้วยหอกแห่งแสงนั่นเอง และในด้านของพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงสินะตอนนั้นยูมาจังได้พูดถึงเซคิกอะไรสักอย่าง เซคิเกียร์นั้นเป็นพลังพิเศษที่ถูกผนึกเอาไว้ในร่างกายของมนุษย์บางคนเท่านั้น จากนั้นเนี่ยรีอัสก็ได้ให้พระเอกครับทดลองใช้พลังของเขาด้วยการตั้งสมาธิที่มือซ้ายครับ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่สามารถทำมันได้ครับเพราะว่าสมาธิของพระเอกเนี่ยอยู่ที่หนุ่มๆของรีอัสตั้งสมาธิผิดจุดก็งี้แหละ จากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ทำภารกิจแรกของเขาครับเอาการ์ดอัญเชิญเนี่ยให้กับคนที่สามารถอัญเชิญปีศาจได้ครับ
ปกติจะให้สัตว์รับใช้ไปทำ แต่ก็อยากให้เธอเรียนรู้งานระดับล่างเอาไว้ก่อนด้วยนะ พยายามเข้านะ
เออ
อีกหน่อยเธอก็อาจจะมีค่ารับใช้เป็นของตัวเองก็ได้
เออ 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 ข้ารับใช้ของเราเอง
ขึ้นอยู่กับความพยายามของเธอนั่นแหละ
ข้ารับใช้ก็คือคนที่จะไม่ขัดคำสั่งที่ผมพูดทุกอย่างสินะครับ
ใช่แล้ว
จะให้ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อเอาแบบว่าอย่างเช่นเรื่องลามกก็ได้อย่างนั้นเหรอครับ
ถ้าเป็นค่ารับใช้ของเธอแล้วก็มันก็ตามนั้นล่ะ
และในตอนที่พระเอกปั่นจักรยานอย่างมีความสุขอยู่นั้น เขาก็ได้บอกกับตัวเองครับว่าเขาจะเป็นราชาฮาเร็มให้ได้เลย หลังจากที่พระเอกส่งของเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระเอกก็กลับมาที่ห้องชมรมต่อครับ และพระเอกเนี่ยก็ต้องทำงานอีกรอบครับพอพระเอกไปถึงห้องของคนที่อัญเชิญปีศาจเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นปีศาจ มันมีปีศาจตัวไหนบ้างวะที่ขี่จักรยานมาเคาะประตูหน้าบ้านแต่ด้านของพระเอกเนี่ยก็แน่นอกครับจนร้องห่มร้องไห้ และคนที่อัญเชิญปีศาจเนี่ยยอมให้พระเอกเข้าไปครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันเรื่องการ์ตูนนี่แหละ และในตอนที่พระเอกกำลังจะกลับบ้านอยู่นั้นพระเอกก็ได้เจอกับเทวดาตกสวรรค์ครับ เทวดาตกสวรรค์ก็ได้พูดกับพระเอกครับว่าน่าแปลกจริงๆทำไมแกถึงได้มีชีวิตอยู่ แกน่าจะถูกท่านผู้นั้นฆ่าตายไปแล้วนี่ แถมยังอยู่ในตระกูลของเกเบรีอีกต่างหากแบบนี้ก็ยิ่งปล่อยเอาไว้ไม่ได้และทำการโจมตีพระเอกครับ และในด้านของพระเอกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็บอกว่าขอพลังขอพลังหน่อยสิ และแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้นึกถึงรีอัสครับ ในตอนนั้นรีอัสได้บอกกับพระเอกว่าลองนึกถึงอะไรที่ทำให้พระเอกนั้นแข็งแกร่งดูสิ จากนั้นพระเอกก็ได้ชูมือขึ้นไปและบอกว่าขอพลังขอพลังให้ผมด้วย และเซคิเกียร์เนี่ยมันก็ปรากฏที่มือของพระเอกครับพระเอกต่อยไปที่เทวดาตกสวรรค์นัดเดียวจอดครับหมัดเดียวจอดครับเสื้อผ้าหลุดกระจายแต่ว่านางฟ้าตกสวรรค์เนี่ยก็ไม่ได้ตายแต่อย่างใดครับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยด้วยซ้ำแค่เสื้อผ้าหลุดก็เท่านั้นเองและเธอเนี่ยก็หนีไปครับเพื่อที่จะไปฟ้องเรื่องของพระเอกจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ไปหารีอัสครับรีอัสก็เลยบอกว่าเมื่อใช้งานครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยต่อไปมันก็จะหายแล้วก็มาเองตามจิตของตัวเองนั่นแหละจากนั้นรีอัสก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าอย่าทำเป็นได้ใจไปต่อสู้กับพวกมันแค่คนเดียวด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดและพระเอกเนี่ยก็บอกว่าครับเข้าใจแล้วครับแล้วก็กลับบ้านไปครับหัวดำก็เลยถามรีอัสไปว่าไม่พูดแรงเกินไปหน่อยอย่างนั้นเหรอรีอัสก็เลยบอกว่าต้องให้เขาเนี่ยสำนึกตัวเอาไว้ครับใช่ฉันไม่ยอมให้เทวดาตกสวรรค์มาทำอะไรลูกน้องที่แสนน่ารักของฉันหรอกมาต่อมาพระเอกตื่นนอนและได้คิดว่าเมื่อคืนเนี่ยเกือบไปแล้วไงล่ะจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เดินไปโรงเรียนครับและได้คิดว่าประธานรีอัสเนี่ยเขาจะหายโกรธพระเอกหรือยังวะและในตอนนั้นพระเอกก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่สะดุดล้มและคิดว่าใครกันนะ